ส่วนใหญ่ที่เราได้ยินกันจะเป็นเรื่องโควต้าหรือจะเป็นเหมือนเดิมกันเป็นหลักถ้าอย่างนี้แล้วเนี่ย
ฮะ
ก็อาจจะเป็นโจทย์ในเชิงการเมืองและเป็นเหล้าเก่าในขวดใหม่แล้วสถานการณ์ในประเทศแบบนี้มันจะสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ไหมคุณหน่อย
มันไม่ใช่เหล้าเก่าในขวดใหม่ฮะมันเหล้าเก่าในขวดเก่า
ด้วย ก็อาจจะเปลี่ยนฉลากใหม่
<laughs> นะฮะ ที่ผมบอกอย่างนี้ก็เพราะว่า ถ้าเราดูวิถีทางในการทำการเมืองนะครับของคุณทักษิณซึ่งผมว่าคนทั้งบ้านทั้งเมืองรู้แล้วว่าคุณทักษิณเป็นสถานะอะไร นะครับ ก็ลักษณะที่ทำการเมืองยังไม่ได้ทิ้งแบบเก่า
ครับ
ลักษณะบ้านใหญ่อันนี้ชัดเจนนะครับลักษณะ บริหารจัดการกลุ่มก๊วนต่างๆ แบ่งสรรผลประโยชน์ให้ลงตัวกันทุกกลุ่มทุกก๊วน นะครับแล้วก็ทำให้หลายคนรู้สึกมีความหวังอยู่ตลอดเวลาจะสังเกตให้เห็นว่าสไตล์คุณทักษิณเนี่ยตั้งแต่ไทยรักไทยมาเรื่อยๆ รัฐมนตรีก็จะอยู่ประมาณ 5-6 เดือนบ้างปีหนึ่งบ้าง ถ้าไม่ใช่ แกนหลักๆนะฮะ ก็จะเปลี่ยนมาเรื่อยๆทุกคนในพรรคมีความหวังตลอดนะครับคนที่ออกไปแล้วก็ยังไม่หมดหวังอาจจะกลับมาอีกก็ได้ อะไรต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นการบริหารจัดการในลักษณะนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าก็จะเกิดขึ้นคราวนี้เพราะฉะนั้น หน้าตาครม.ก็คงไม่แตกต่างไปจากนั้น ถึงแม้ผมอาจยังหวังลึกๆ
คือถ้าจะมองในสไตล์คุณทักษิณก็คือว่าคุณทักษิณน่าจะคุมหมดเพียงแต่ว่าจะส่งใครไปเป็นรัฐมนตรีในแต่ละอย่างแต่นโยบายมาจากส่วนกลางตรงนี้ชัดคุณอาจจะมองอย่างนั้น
คือมันชัดมาตั้งแต่สมัยไทยรักไทยจนถึงปัจจุบันแล้วรวมทั้งการบริหารจัดการนะฮะ
ตั้งสมัยนู้น
การดำเนินงานทางการเมืองหาเสียงในพื้นที่อะไรเนี่ย มาจาก ส่วนกลางแล้วก็เข้าไปบริหารจัดการเกือบทั้งหมด นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมคิดว่า
ครับ
มันอาจจะเปลี่ยนแปลงยากในลักษณะนี้ก็เข้าใจเพราะว่าการเจริญเติบโตของพรรคต่อเนื่องมาเรื่อยๆมันมาแนวทางนี้ การควบรวมนะฮะพรรคเข้ามาการควบรวมสสเข้ามาต่างๆมันมาลักษณะแนวนี้ก็คือลักษณะบ้านใหญ่ คราวนี้คุณจะเปลี่ยนไปอีกลักษณะหนึ่งเนี่ย มันก็ไม่ง่าย ใช่ไหมครับถึงแม้ว่าคนหนุ่มสาวในพรรคเพื่อไทยเนี่ยผมเชื่อว่ามีคนหนุ่มสาวหลายคนอยากจะเปลี่ยน
ครับ
ผมยังคิดลึกๆว่าในใจคุณแพทองธารเนี่ยก็อาจจะอยากเปลี่ยนด้วย นะครับแต่มันไม่ง่าย นะครับเพราะว่า มันมีเรื่องต้องตอบแทนกันมีเรื่องบุญคุณมีเรื่องผลประโยชน์ มีอะไรต่ออะไรเยอะแยะที่ การเมืองแบบเก่าแบบ บ้านใหญ่อะไรต่างๆ ถ้ายังใช้แนวทางนี้มันก็หนีไม่พ้นอย่างนี้เพราะฉะนั้นจะไปหวังหน้าตาคณะรัฐมนตรีใสปิ้งออกมาเลยที่พอใจของผู้คนทั้งสังคมเนี่ยผมว่าก็ไม่ง่ายนะ
ครับ